บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ
กางกระเป๋ารอการโอนเงินอีกแล้วเป็นเงินสดโอนตรงเข้าบัญชีสูงสุดอยู่ที่ 2,000 บาทและอัปเดตตารางการจ่ายเงินครึ่งหลังของเดือนสิงหาคมทุกวงเงินเป็นเงินสดนะคะโอนตรงเข้าบัญชีสูงสุดอยู่ที่ 3,000 บาท 3 วันทำการนี้ใครได้รับสิทธิ์บ้างและที่สำคัญค่ะนอกจากนี้นันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามนะคะสำหรับเงินพิเศษสูงสุดอยู่ที่800 บาทเริ่มจ่ายตั้งแต่100 บาทไปจนถึง800 บาทใครบ้างได้รับสิทธิ์ผู้สูงอายุที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไปรับอย่างไรรับแบบไหนก็ติดอัปเดตข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆกันเลยค่ะคุณผู้ชมและนอกจากนี้นะคะในการจ่ายเงินทุกวงเงินเป็นเงินสดโอนตรงเข้าบัญชีและต้องดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนไม่อยากตกหล่นนะคะอยากได้เงินพร้อมเพื่อนไม่แบ่งจ่ายจ่ายรวดเดียว3วันต้องดำเนินการตามนี้ติดตามกันเลยค่ะผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศนะคะอัปเดตตารางการจ่ายเงินค่ะพรุ่งนี้มีเงินเข้าอีกแล้วนะคะสำหรับพี่น้องประชาชนในกลุ่มอสมและอสสทั่วประเทศค่ะจะมีการโอนเงินในวันที่15สิงหาคมนี้เป็นเงินค่าป่วยการสำหรับพี่น้องประชาชนนะคะอยู่ที่ 2,000 บาทค่ะแล้วก็มียอดหักของฌาปนกิจอสมและอสสนะคะเดือนละ393บาท90สตางค์มาจริงใจจริงแน่นอนค่ะยินดีกับพี่น้องประชาชนในกลุ่มอสมและอสสทั่วประเทศนะคะคุณผู้ชมและนอกจากนี้ค่ะจ่ายเงินอย่างต่อเนื่องค่ะโค้งสุดท้ายในการจ่ายเงินนะคะ20สิงหาคม 2568 ค่ะเงินเพิ่มเบี้ยผู้พิการ200บาทต่อเดือนสำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิ์เป็นผู้พิการแล้วก็มีบัตรประจำตัวคนพิการแล้วก็ได้รับเงินเบี้ยผู้พิการ800บาทนะคะโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากที่ดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชน13หลักหรือว่าบัญชีเงินฝากธนาคารของผู้ที่ได้รับสิทธิ์แล้วก็รับมอบอำนาจที่ได้รับเงินเบี้ยผู้พิการในแต่ละเดือนเงินเพิ่มเบี้ยผู้พิการหรือว่าผู้พิการที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐตรงนี้นะคะหากนำวงเงินมารวมกันรับสูงสุด 1,000 บาทต่อเดือนเลยค่ะแล้วก็โค้งสุดท้ายในการจ่ายเงิน 29 สิงหาคม 2568 นี้เงินสงเคราะห์บุตรในกลุ่มผู้ประกันตนมาตรา 33 และมาตรา 39 1,000 บาทต่อบุตร 1 คนสูงสุดคราวละไม่เกิน 3 คนค่ะซึ่งคนที่ได้รับสิทธิ์ก็คือผู้ประกันตนมาตรา 33 หรือว่ามาตรา 39 จ่ายเงินสมทบครบ 12 เดือนภายในระยะเวลา 36 เดือนต้องเป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายแล้วก็อายุไม่เกิน 6 ปีบริบูรณ์นะคะจ่ายตรงเข้าบัญชีให้กับพี่น้องประชาชนในกลุ่มผู้ประกันตนคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านคุณพ่อคุณแม่มือใหม่ป้ายแดงทุกๆคนค่ะเพราะฉะนั้นนะคะมาจริงจ่ายจริงตามนัด3วันนี้ที่จะจ่ายเงินให้กับพี่น้องประชาชนใครอยู่ในกลุ่มไหนบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามาในช่องได้ค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ข่าวดีสำหรับผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ แล้วก็เป็นเงินสงเคราะห์ในกลุ่มผู้มีรายได้น้อยรัฐบาลอนุมัติจ่ายเงินพิเศษสูงสุดต่อรายอยู่ที่ 800 บาทนะคะ หรือว่าเงินพิเศษโอนตรงเข้าบัญชี หรือว่าบัญชีที่เคยแจ้งมอบอำนาจไว้นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ผู้สูงอายุที่จะได้รับสิทธิ์ในการช่วยเหลือก็คือท่านต้องเกิดก่อนวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2508 รับเงินอยู่ที่ 800 บาท เกิดในเดือนกุมภาพันธ์ 2508 รับอยู่ที่ 700 บาท เกิดในเดือนมกราคม 2508 รับอยู่ที่ 600 บาท เกิดในเดือนเมษายน 2508 รับอยู่ที่ 500 บาท เกิดในเดือนพฤษภาคม 2508 รับอยู่ที่ 400 บาท เกิดในเดือนมิถุนายน 2508 รับอยู่ที่ 300 บาท เกิดในเดือนกรกฎาคม 2508 รับอยู่ที่ 200 บาท แล้วก็เกิดในเดือนสิงหาคม 2508 รับอยู่ที่ 100 บาท หลังจากนั้นใครที่เกิดหลังเดือนสิงหาคม 2508 จะไม่ได้รับการโอนเงิน ส่วนการจ่ายเงินก็จะมีการจ่าย 3 วันรวดนะคะคุณผู้ชมไม่มีการแบ่งจ่ายนะ เพราะฉะนั้นจะแยกตามวันเดือนปีเกิดค่ะ ใครที่เกิดก่อนพ.ศ. 2496 เงินจะเข้าในวันที่ 16 กันยายน 2568 ใครที่เกิดในพ.ศ. 2496 ถึงพ.ศ. 2502 เงินจะเข้าในวันที่ 17 กันยายน 2568 และใครที่เกิดในปีพ.ศ. 2503 ถึงพ.ศ. 2508 เงินจะเข้าในวันที่ 18 กันยายน 2508 แหล่งข่าวข้อมูลข่าวสารตรงนี้จากทางกระทรวงการคลังกลางกระเป๋ารอการโอนเงินเลยค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นันนำมาฝากคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ